นายอำเภอเกาะสมุยประชุมหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประจำเดือนธันวาคม 2568 เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ที่ห้องประชุมชั้น 3 ที่ว่าการอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายอมรชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน ประจำเดือนธันวาคม 2568 ก่อนการประชุม นายอมรชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย ได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณ แก่สถานประกอบการประจำปี 2568 จากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้แก่บริษัทสันติบุรีสมุยคันทรีคลับจำกัด เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติว่าเป็นสถานประกอบการต้นแบบในการชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคมดีเด่น ที่ประชุมนายอำเภอเกาะสมุย ได้แนะนำข้าราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ที่อำเภอเกาะสมุยจำนวน 3 ราย ได้แก่ นายนรินทร์จันเลื่อน ปลัดอำเภอ เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษ ที่ทำการปกครองอำเภอเกาะสมุย พันตำรวจเอกกันชวิทย์โพประสิทธิ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ่อผุด และนางนภัสเพชรพรหมสรรพากรพื้นที่สุราษฎร์ธานี 2 จากนั้นหัวหน้าส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ ได้รายงานสรุปการปฏิบัติหน้าที่ในเดือนที่ผ่านมาให้ที่ประชุมทราบ ด้วยการนำเสนอผ่านวิดีทัศน์ ถึงผลการปฏิบัติงานต่อผู้บริหารที่มาจากองค์กรต่างๆ ในอำเภอเกาะสมุยในเดือนที่ผ่านมา โดยที่ทำการอำเภอเกาะสมุย กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุย นายอำเภอเกาะสมุยได้เชิญร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ ปี 2569 ในวันพฤหัสบดีที่ 1 มกราคม 2569 ณ บริเวณท่าเทียบเรือหน้าทอน หรือบริเวณสะพานกลางออฟฟิศเรือเร็วลมพญา หมู่ที่ 3 ตำบลอ่างทอง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยขอความร่วมมือหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกัน
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน